ฮะ
เขาเก็บภาษีแป้งอยู่นะ
ไรก่อน
เขาเก็บภาษีรวมๆหลายพันอยู่ กาของมันประมาณ20,000แล้วก็ภาษีกี่บาทวะ มันส่งมาจากอเมริกา สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับรายการเปิดสดนะครับผม EP ที่ 49 ครับ วันนี้ก็ จริงๆมีตัวพวกเหรียญวาระนะครับเข้ามาแต่ว่าอยู่ข้างล่างเนื่องจาก กล่องหนึ่งมันหนักประมาณ80กิโลนะครับผมก็เลยไม่ได้ยกขึ้นมาด้วย แต่ว่า ก็เป็นของพี่ที่เป็นนักสะสมที่ส่งมาเป็นประจำแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ เย็นนี้นะครับผมมีไลฟ์สดนะครับผมเหรียญวาระต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานขายไปได้ไม่กี่วาระเองนะครับผม ท่านสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูได้ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม สำหรับ เหรียญ วาระต่างๆแกะเลยนะ แกะเลย โอเคครับผม เดี๋ยว นี้มาเริ่มกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยว ต้องไปคัดแยกของอีก นะครับ คนหนักนะ มาที่กล่องแรกนะครับผมส่งมาโดยคุณ พิชยพัก หนักมากครับ อันนี้ติดต่อกับแอดมิน014ไว้นะครับ พิชยพัก มีเหรียญ โอ้ ที่เขาส่ง สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ คุณสวัสดีคุณทรงวิทย์คุณพลโทนคุณคณะด้วยนะครับผม พี่เขาบอกว่ามีเหรียญ2 บาทนะครับที่ระลึกปี48ไม่ใช่ที่ระลึก2 บาทสีเงินปี48 49เข้ามา บอกว่ามีปี49ประมาณ300เหรียญนะครับผม แล้วก็มีปี50ด้วย โอ้ห่อฟอยล์อย่างดีครับผม คือถ้าเป็นกับข้าวนี่ พร้อมเวฟเลยนะโอเคครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องไปนับอีกทีหนึ่ง ว่ามีครบตามจำนวนหรือเปล่าก็ มันมาละ อันนี้ให้พี่จอยนับ200กว่าเหรียญ ชิ้นต่อมาส่งมาโดยคุณฉลองฤทธิ์นะครับผม จากกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ส่งเหรียญ10นะครับผม พระชนมายุ80พรรษาของ พระพี่นางครับ เป็นเหรียญ12สีนะครับตัวนี้ กันเดี๋ยวก่อน กล้อง2นี่คือกล้องไหนนะ สำหรับเหรียญ12สีนะครับผมที่ระลึก80พรรษาของพระพี่นางครับ มีเข้ามาอยู่ ปี 2546อันนี้น่าจะมีประมาณ20เหรียญ อันนี้จ่ายเงินแล้วครับ เป็นของพี่ที่ส่งมาประจำ โอเคครับ ที่รายการต่อไปนะครับผม อันนี้เหมือนจะตกหล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า ของพี่เขาก็อยู่ข้างล่างนะครับจะคนเดียวกัน สลามุต อันนี้จ่ายเงินแล้ว โอเคครับชิ้นต่อมา อันนี้เป็นบัตรของคุณจูดี้ครับ3ใบครับ ที่ส่งมาแลกเหรียญทองคำนะครับ ถึงละ มี095 3ใบครับ0 0 095 07095แล้วก็อีกใบหนึ่ง ใบสุดท้าย09095 3ใบครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ อันนี้ แลกทองครับเหรียญอยู่บนโต๊ะพี่ฮะ
ไม่ทำอะไร
ก็ไม่มีอะไรขอส่งทำอะไรครับ ที่ทำหน้าแปลกๆชิ้นต่อมานะครับผมส่งมาโดยคุณอับดุลเลาะ จากจังหวัดนาราธิวาสครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจไหมว่าคุณ ก็เป็นเหรียญบาทอันนี้ไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับผม ส่งมาเหรียญเดียวด้วย แล้วส่งมาเหรียญเดียวด้วยนะครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับ แล้วส่งมาเหรียญเดียวด้วยพระเศียรก็ไม่ได้ตรงกันนะครับไม่ได้หันไปทางเดียวกันด้วย ก็รูปแบบแบบนี้ปกติที่ร้านก็ ถ้าโพสต์ขายก็จะอยู่ประมาณ 6-7 บาทนี่แหละครับแต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สดก็จะถูกกว่านั้นนะ แบบเทไป เวลาขายทีละเยอะๆก็ โอเคก็ไม่ได้แนบอะไรมาสักอย่างนะครับมีแค่ ชื่อเลขบัญชี ครับ สำหรับคุณอดุลเลาะนะครับผมถ้าดูอยู่ก็ติดต่อกลับด้วยนะครับ อันนี้ส่งมั่วครับ ชิ้นต่อมานะครับผมส่งมาโดยคุณบุญสมครับ
ไหน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีบอกไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรนะ
บ้า
โอเคครับชิ้นต่อมา โอ้ของคุณบุญสมนี่ เขาแยกมาด้วย
ของจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้มีธนบัตรเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ธนบัตรสภาพ ผ่านไหม3ใบนี้ผ่านครับอันนี้มีแบงค์50ที่ระลึกกาญจนาเข้ามา เป็น50โพลิเมอร์นะครับเข้ามา3ใบ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ อันนี้5ใบครับ มีแบงค์ร้อยด้วยครับผม แบงค์ร้อยที่ระลึกรุ่นแรกนะครับ อันนี้ มีเข้ามา ประมาณ20ใบ ถ้าใดสนใจธนบัตรใบนี้ครับอันนี้ขายทีละ5ใบได้ไหม ร้อย ท่านใดสนใจธนบัตรใบนี้ครับผมขายใบละ130 บาท ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเป็นธนบัตรแบงค์ร้อยที่ระลึกครับผม ก็สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับราคาสูงกว่าธนบัตรแค่30 บาทเท่านั้นเอง โอเคครับ มาที่แบงค์ต่อไปนะครับผมอันนี้มีแบงค์80ที่ระลึก80 พรรษาครับเป็นแบงค์16 บาท ของในหลวงรัชกาลที่9ครับอันนี้มีเข้ามาอยู่หมด4ชุด อันนี้ กล้องไม่เห็นอีก นี่ครับเข้ามา4ชุดครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ชุดละ125 บาท มีทั้งหมด4ชุด ทักเข้ามาได้ มีแบงค์ร้อยนะครับผมที่ระลึกราชินีแนวตั้งครับ เข้ามา2ชุดครับผม สวัสดีคุณที่ช้านะครับสวัสดีครับ อีกชุดนึงครับ แบงค์60ที่ระลึก ของรัฐ60 ปีในหลวงรัชกาลที่9อีก2 3 3ชุดครับ เซตนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึก ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่ระลึกของราชครบ70 ปีในหลวงรัชกาลที่9อีก5ชุดครับผม อันนี้เป็นแบงค์น่าจะเป็นแบงค์ที่ระลึก น่าจะเป็นเซตสุดท้ายของในหลวงแล้วมั้งปี59ครับตัวนี้ ประมาณ 3-4 ปีก่อน ร้อน ตอนนี้ภาคเหนือเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วมั้งครับ ครึ้มทุกวันเลย โอเคครับเซตนี้ก็เป็นธนบัตรที่ระลึก ส่วนใหญ่หมดแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวมาที่ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ เมื่อกี้เคอรี่เพิ่งมาส่งอีก2กล่อง
ฉีกไหม
อันนี้ไม่ต้องก็ได้เพราะมันไม่ ให้พี่สุ ชิ้นต่อมานะครับผมส่งมาโดยคุณปวีธิดาครับ อันนี้ก็น่าจะจ่ายเงินแล้วล่ะครับผม ชิ้นต่อมาเป็นพดด้วงนะครับ พดด้วงตา พระมหามงกุฎครับผม ขนาด2สลึงนะครับ กล้องมันไม่แพนเลยวะ มันต้องตั้งก่อนที่จะไลฟ์ใช่ไหม เสียดายโคตรเลย มีปัญหากับกล้องทุกวันครับ สำหรับโปรแกรม อ่ะ เป็นพดด้วงขนาด2สลึง รัชกาลที่4ครับ เข้ามา อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าแกซื้อมาเก็บหรือเปล่าของพี่หนุ่มนะ อันนี้น่าจะจ่ายเงินแล้วเพราะว่าเจ้าของไม่ได้เขียนอะไรแน่มาสักอย่าง แล้วก็เป็นพดด้วง2สลึงของรัชกาลที่3ครับ ตาปราสาท อันนี้สภาพสวยเลยนะครับผม ก็ ตอกบนเต็มครับ โอ้ย โอเคครับนี่ชัดเลย ตอกบนเต็มครับผมล่างก็ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยอยู่ บนเลยครับ2เม็ดนี้ ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่านะ อันนี้พบ อันนี้จ่ายเงินไปแล้วครับซื้อ มาถึงชิ้นต่อมานะครับผมส่งมาโดยคุณ วีระนะครับ คุณวีระแนบเงิน มาด้วยนะครับ100 บาท แต่ว่าเหรียญ ไม่มีพระเศียรเล็กนะครับ คุณวีระ เป็นเหรียญ1 บาท เช็คถามพี่หนุ่มให้หน่อยว่าพดด้วงขายไหม คุณนิพนธ์ถาม
คือเข้าจ่ายเงินแล้วใช่ไหม
น่าจะจ่ายแล้วในของพี่หนุ่ม ของเม็ดเนี่ย อันนี้ไม่ได้มัวนะครับพี่อันนี้สภาพมันเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไม่เห็นหน้าเหรียญหรอ โอเคครับ ก็ ไม่มี อะไรเลย อีกเม็ดหนึ่ง ก็มีพวกเหรียญเนี่ยครับเป็นเหมือนเหรียญกิโลครับ ร้านขายออกไปเป็นกิโลนะ เป็นเหรียญ บางทีก็เป็นเหรียญในสวนสนุกอะครับแบบมีคนเอาออกมา เหรียญในที่ใช้ในดิสนีย์อะไรเงี้ย คนชอบเอาออกมากัน ไม่มี โอเคครับชิ้นนี้ก็เป็นส่งประเมินราคานะเดี๋ยวผู้จัดการร้านติดต่อกลับนะครับสำหรับคุณวีระครับ แล้วก็ชิ้นนี้ เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ
พี่น็อต ไลฟ์สดตอนเย็น
โอเคครับ ขดด้วง2เม็ดเมื่อกี้นะครับผม ไลฟ์สดตอนเย็นครับ ลูกค้าส่งอะไรมาไม่รู้อันนี้ส่งมาจาก ร้านปาหนันปกแดงที่ระยองนะครับกล่องนี้ อันนี้คุณเกียงศักดิ์ จากนครราชสีมาส่งมานะครับ ส่งมาว่าอะไร เนื่องจากกล้องมือถือของผมถ่ายรูปไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ผมเลยให้ใช้กล้อง ธรรมดาถ่ายรูปส่งมาให้คุณดูและพิจารณาว่าเหรียญสลึง ร5ไม่มีรสเนื้อเงินคุณปุณพัฒน์โปรดพิจารณาตามสภาพ นะครับ ก็ไม่รู้ โอเคครับ เขาปริ้น กระดาษใส่มา เขาปริ้นภาพแล้วส่งจดหมายมา
3,500
ลงเมื่อกี้ เม็ดละ โอเคครับผมคุณนิพนธ์ครับพดด้วง เมื่อกี้เม็ดละ 3,500 บาทครับสำหรับพดด้วง2สลึง รัชกาลที่3กับ4นะครับอันนี้เขาถ่ายรูปแล้วส่งมานะครับ2ภาพ ส่งมาแค่นี้แหละครับ ครับ ก็ไม่รู้จะติดต่อกลับยังไงเหมือนกันนะ สงสัยต้องส่งจดหมายกลับไป โอเคครับ อันนี้ พี่ที่อยู่ที่ระยองก็เขียนมา ใช่ครับ คุณนิพนธ์บอกว่ารับครับ
กี่เม็ด
รับเม็ดไหนครับผม มี2เม็ดนะครับ มีเหรียญ50สตางค์ครับผมรอ7เข้ามาด้วย50สตางค์2472รอ7เงิน มี1บาทรอ5ตาแผ่นดินครับ เข้ามา ตัวนี้รอส124นะครับผมตัวเมื่อกี้ไม่มีรอสอ ครับ โอเคครับแล้วก็ มีธนบัตรที่ระลึกนะครับ80พรรษา อีก6ฉบับ6ชุดนะครับ คุณนิพนธ์บอกว่ารับทั้งคู่ครับ
เป็น7,000
โอเคครับ7,000 บาทครับ เดี๋ยวแอดมิน เฟซตอบกลับใน แชทนะครับ
ให้เขาทักมาได้ไหมอะ
ฮะ
ให้เขาทักมา โอเครู้ละ
แล้วก็ชิ้นสุดท้ายขออนุญาตยืนนะ มาถึง ชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้ยังไงก็ให้สูตรเก็บไว้แล้วกันเนาะ เหรียญก็ไม่มีนะครับผมเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เขาไม่มีเหรียญนะมีแต่ภาพ อ่ะเซตสุดท้ายนะครับ เป็น ที่ระลึกนะครับเป็น เหรียญพระมหาชนกพิมพ์ใหญ่อันนี้สภาพสมบูรณ์มาก กล่องนี้ คือ ตัวปกก็ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่ขาด ไม่อะไร เดี๋ยวมาดูข้างใน present มาก อันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับผมเป็นเล่มสีแดงพระมหาชนก อันนี้เป็นกล่องที่ใส่หนังสือนะครับแล้วเปิดเข้ามา จะมีหนังสือ พิมพ์ใหญ่จะเป็นเล่มสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นชุด เงินทองนาคหนังสือจะเป็นเล่มสีน้ำเงินครับผม ตัวนี้เป็นเล่มสีแดงนะครับ หนังสือส่วนใหญ่คนที่เก็บหนังสือเล่มนี้ก็ไม่เคยมีใครเอาออกมาอ่านนะเท่าที่เจอ หนังสือเล่มนี้ก็จะได้ศิลปินแห่งชาตินะครับผมมาออกแบบลวดลายลายเส้นแล้วก็ภาพเขียน ต่างๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีอาจารย์เฉลิมชัยนะครับผม หนังสือก็ ถือว่าสวยมาก เป็นหนังสือที่ไม่มีขายในร้านหนังสือนะครับ แล้วก็มาถึงนี่ครับเป็นตัวเหรียญ จะใส่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ฝังลงไป เป็นเนื้อเงิน สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมเซตนี้ทั้งเซตขายที่ 20,000 บาทครับสภาพสมบูรณ์มาก โอเคครับ โอเคครับหมดแล้วครับ พระมหาชนกเป็นชิ้นสุดท้ายเพราะว่าใหญ่มาก โอเคครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมแล้วก็จะมีเหรียญ วาระต่างๆนะครับผมที่เข้ามา ทีมงานกำลังทยอย เช็คข้างล่างนะครับก็เดี๋ยวสำหรับท่านใดที่สนใจก็ออกมาเก็บต่อได้ตอนเย็นครับผม ราคาก็ราคาเทออกไปเลยนะครับสำหรับในไลฟ์สด หมดแล้วครับยกไปเลยก็ได้อันนี้ เดี๋ยวพี่ยกไปก็ได้ โอเคครับ แผ่นดินรอส124ไปไหนเราไม่รู้ <laughs> ทีมงานยกลงไปข้างล่างแล้วครับ ทีมงานยกลงไปข้างล่างแล้วอะตอนนี้ผมเหลือแค่ห้องมหาชนกอยู่กล่องเดียวเดี๋ยว ให้ไง ไลฟ์สดตอนเย็นแล้วกันนะครับผมคุณจำรูน น่าจะดูอยู่มั้ง <laughs> ไม่แน่ เมื่อกี้มันมี เหรียญรอห้าต่อแผ่นดินเข้ามาอยู่ ทีมงานยกลงไปเคลียร์ข้างล่างหมดแล้วครับ โอเคถ้าคุณจำรูนนะครับสนใจเดี๋ยว ตอนนี้ทีมงานอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเดี๋ยวยังไงทักข้อความเข้ามาก็ได้ครับเดี๋ยว ให้แอดมิน ถ่ายภาพส่งให้ครับเพราะเหรียญอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว สำหรับเหรียญ1 บาทรอ5ตาแผ่นดินรอส124นะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับเหรียญวาระที่เข้ามาวันนี้จริงๆมีอยู่ข้างล่างครับแต่ผมยกขึ้นมาไม่ไหวจริงๆมันหนักประมาณ80 กิโลอ่ะ ก็ ยังไงเจอกันอีกทีตอนไลฟ์สดนะครับผมตอนเย็นก็พี่หนุ่มไลฟ์นะครับผมวันนี้ สำหรับท่านใดที่จะเก็บเหรียญวาระเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทีมงานจะ พยายามทำ list ไว้ให้นะครับ ว่ามีเหรียญวาระอะไรบ้างก็สามารถ เข้ามาแวะ ดูกันได้ครับตอนเย็นนะครับผมตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับผมแต่สำหรับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ